Dear passengers, welcome on board ANA, a member of Star Alliance, Flight 848 for Tokyo. This is a code share flight with our Star Alliance partner. The captain in command of this flight is Koga and the chief purser is Kakudu. Please let us know if you need any assistance, and we hope that you enjoy the flight with us. Our departure is delayed due to maintenance of the aircraft. We apologize for the inconvenience. Due to restriction of the water drainage system for the lavatory, some lavatories are unavailable at this time. We apologize for the inconvenience. This will not affect the safety of the aircraft. We will now explain the safety features of this aircraft, so could we please have your full attention? Thank you.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านสู่เที่ยวบินของสายการบิน ANA ร่วมกับสายการบินในกลุ่มพันธมิตร Star Alliance เที่ยวบินที่ NH 848 ซึ่งพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางสู่ท่าอากาศยานนานาชาติโตเกียวฮาเนดะ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เราขออภัยในความล่าช้าเนื่องจากความขัดข้องภายในตัวเครื่องที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ เมื่อท่านนั่งประจำที่แล้ว กรุณารัดเข็มขัดที่นั่งให้เรียบร้อยด้วยค่ะ เราขอเรียนให้ทราบว่าเที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่ทุกประเภท อีกทั้งการใช้เครื่องมือสื่อสารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก่อให้เกิดคลื่นวิทยุรบกวนการสื่อสารทางการบิน จึงขอความกรุณาให้ผู้โดยสารทุกท่านงดการใช้อุปกรณ์ดังกล่าว ตั้งแต่หลังจากประตูห้องโดยสารปิดไปจนกว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินจะแจ้งให้ใช้อีกครั้ง หลังจากเครื่องลงจอดค่ะ หากท่านมีความประสงค์ที่จะใช้เครื่องมือสื่อสารทุกชนิดระหว่างเที่ยวบิน กรุณาตั้งค่าเป็น Flight Mode หรือตั้งค่าอื่นๆ เพื่อความปลอดภัยของเที่ยวบินค่ะ กัปตันโคกะ หัวหน้าพนักงานต้อนรับ คาคุโดะ และพนักงานต้อนรับทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะมีความสุขและได้รับความสะดวกสบายตลอดการเดินทางค่ะ อีกสักครู่เชิญชมวิดีโอเกี่ยวกับความปลอดภัยและอุปกรณ์ฉุกเฉินบนเครื่องบินลำนี้ค่ะ เพื่อความปลอดภัย ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านให้ความสนใจรับชมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ